กลับเข้าสู่รายการศิลปินแผ่นดินไทยกันต่อครับ เราจะไปชมกันว่าเรื่องราวของครูทองร่วงเอ็มโอดท่านจะมีแนวความคิดและวิธีการทำงานเช่นไร เชิญชมกันเลยครับ จากการที่มีจิตใจมุ่งมั่น รักและศรัทธาในงานปูนปั้นของครูช่างเมืองเพชร จึงมุ่งมั่นศึกษาและฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ในการดำเนินงานปูนปั้นส่วนใหญ่ของพ่อครูทองร่วง ทางวัดมักจะเป็นผู้ติดต่อกับช่างโดยตรง และตกลงราคาค่างวดกัน หลังจากนั้นจึงลงมือทำงานปูนปั้นได้ตามกำหนดทันที โดยไม่จำกัดเวลา ช่างปูนปั้นจึงมีอิสระที่จะออกแบบงานปูนปั้นในลักษณะใดๆก็ได้ ตามแนวความคิดและจินตนาการของช่างเอง ทำให้งานปูนปั้นนั้นดูมีชีวิตชีวาและให้ความรู้สึก
คือการทำงานเนี่ยถ้าหากว่าเจ้าภาพที่เขาจะจ้างเราเนี่ยเขาศรัทธาเราแล้วเนี่ย เขาจะมอบการออกลาย การคิดเรื่องราวต่างๆให้เรา และเราก็จะ คิด เรื่องราวต่างๆเนี่ย ให้มันเข้ากับสถานที่ ให้มันไปกันได้กับ สิ่งที่เขาให้เราทำเช่นทำที่โรงพยาบาลเราก็ มีเนื้อหาเรื่องของการเจ็บป่วยการพยาบาล เรื่องของหมอ เป็นต้นแต่ถ้าที่วัดก็อาจจะมีเรื่องของ พุทธประวัติอาจจะมีเรื่องของธรรมะ แต่ถ้าหากว่าเป็น สถานที่ ที่มันเป็นสาธารณะ เราอาจจะใส่เรื่องการเมือง เรื่องบุคคลสำคัญ ทางประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่ เราใส่ไปแล้วต้องให้มีความเหมาะสมแล้วก็ ไม่เป็นของแปลก ในสถานที่นั้นๆครับ งานปูนปั้นนี่เวลาฝึกหัดจริงๆนี่คือประมาณ6 เดือน แล้วก็ไป ทำงานเขียนจิตรกรรมฝาผนัง อีกประมาณ6 เดือน แล้วก็ ออกมาทำงานเอง ตั้งแต่อายุประมาณ 22 23 แล้วก็ทำเรื่อยมา จนกระทั่ง อายุ 38 แล้วก็ได้ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญที่กรมศิลปากร ในการซ่อมวัดพระแก้ว ทำให้ได้ไป เห็นงานมากมายหลายอย่างหลายชนิด แล้วก็ทำให้การทำงานฟ้างฝางขึ้น มีประสบการณ์ จากการที่ได้ไปดูงานที่ได้ไปตรวจงานเนี่ย มากมาย ทำให้ เราได้ความคิดต่างๆมาทำงาน ดีๆเยอะแยะครับ
จากการที่ได้รับงานใหญ่ๆทำให้ครูทองร่วงเอมโอดได้พบกับผู้ที่มีความรู้และความสามารถและการได้พูดคุยสนทนานั้นมีส่วนให้ครูทองร่วงเกิดแนวคิดและวิธีการแก้ปัญหาต่างๆในการทำงานได้อย่างเฉียบพลัน ครูทองร่วงยังมีโอกาสดีที่ได้ทำงานซ่อมแซมควบคู่ไปกับงานก่อสร้างการออกแบบลวดลาย โดยได้พื้นฐานการเขียนแบบมาจากครูพินอินฟ้าแสง หลังจากการที่ได้ไปทำงานไกลๆได้พบเห็นสิ่งต่างๆทำให้งานกว้างออกไปอีกและการได้ทำงานตามกำหนดเวลานั้น ซึ่งต้องทำให้เสร็จทันตามกำหนดจึงต้องหาช่างมาช่วยงานซึ่งก็ได้ความคิดแปลกๆของช่างคนอื่นมาผสมผสานให้เกิดความสมบูรณ์ในงานและงดงามยิ่งขึ้น
ตอนที่ทำงานใหม่ๆเนี่ย ก็จะมีอุปสรรคบ้าง ที่เรายังไม่เคยทำงานใหญ่ เพราะว่าการทำงานใหญ่นี่จะต้องมีการเตรียมตัว จะต้องมีพื้นฐาน จะต้องมีความรู้จะต้องมีทักษะ เพราะฉะนั้น เราก็ ต้องค่อยๆทำไป เมื่อทำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราทำงานได้อย่างสบายๆครับ
พักกันสักครู่เดียวครับแล้วมาติดตามกับเรื่องราวของครูทองร่วงเอมโอดกันต่อได้ในช่วงหน้าช่วงสุดท้ายครับ